ไม่อยากวิงเวียนบ้านหมุนบ่อยๆ ทำตาม ห้า ข้อนี้ สาเหตุมาจากศูนย์ควบคุมการทรงตัวในหูที่ผิดปกติไป คนที่ชอบก้มๆเงยๆ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยง นี้สำคัญกับทุกโรคเลยค่ะ ก็คือพยายาม สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการ ห้า นาทีดีต่อสุขภาพ ในคนที่มีอาการวิงเวียนบ้านหมุนบ่อยๆ จะทำอย่างไรไม่ให้อาการมาบ่อยแบบนี้ เรามี ห้า วิธีในการป้องกันและแก้ไขค่ะ ก่อนจะเข้าไปชมคลิป ถ้าท่านใดชอบคอนเทนต์ดีๆเกี่ยวกับสุขภาพ เทคนิคดีๆที่สามารถไปปรับใช้ได้เองง่ายๆที่บ้าน ช่วยกด subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลยค่ะ ในคนที่มีอาการวิงเวียนบ้านหมุนบ่อยๆนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วสาเหตุมาจากศูนย์ควบคุมการทรงตัวในหูที่ผิดปกติไปนะคะ หรือสามารถแยกย่อยออกได้เป็นสาเหตุย่อยๆออกไปอีกนะคะ เช่นน้ำในหูไม่เท่ากัน หินปูนในหูชั้นในหลุด หรือในคนที่มีเส้นประสาทในการทรงตัวนั้นผิดปกติไปนะคะ หรือในคนที่มีเส้นประสาทในการทรงตัวอักเสบนะคะเรามี ห้า วิธีที่จะช่วยทำให้อาการเหล่านี้ไม่เกิดขึ้นบ่อยๆ หรือช่วยแก้ไขให้อาการที่เป็นอยู่นั้นดีขึ้นได้ไวค่ะ เดี๋ยวมาชมกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ หลีกเลี่ยงกิจกรรมที่ต้องมีการโยกศีรษะโคลงศีรษะบ่อยๆนะคะ เช่นคนที่ชอบก้มๆเงยๆหาของหรือว่าทำงานบ้านที่ต้องใช้ท่าทางแบบเป็นก้มเก็บของอะไรพวกนี้นะคะ ก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงไปก่อนนะคะ หรือแม้แต่ในคนที่ชอบเล่นกีฬาที่มีการปะทะนะคะ ก็อาจจะกระตุ้นทำให้อาการนั้นเกิดขึ้นได้บ่อยๆ หรือยิ่งทำให้อาการแย่ลงได้ค่ะดังนั้นควรหลีกเลี่ยงกิจกรรมเหล่านี้ไปก่อนนะคะ ข้อที่สองนะคะ หลีกเลี่ยงการเปลี่ยนท่าทางอย่างรวดเร็วค่ะ เช่นในคนที่ชอบเปลี่ยนท่าอย่างรวดเร็ว นั่งอยู่ลุกขึ้นมายืน หรือแม้แต่นอนอยู่ลุกขึ้นมานั่งเลยทันทีแบบพรวดพราดนะคะ คนที่เคยวิงเวียนมาก่อนก็ควรที่จะหลีกเลี่ยงการเปลี่ยนท่าทางแบบรวดเร็วแบบนี้นะคะ โดยมากก็จะเกิดขึ้นกับคนสูงอายุค่ะ เนื่องจากว่าการหดขยายตัวของหลอดเลือดนั้นไม่ดีเท่าในคนหนุ่มสาวแล้วนะคะ นอกเหนือจากจะกระตุ้นทำให้เกิดอาการวิงเวียนแล้วอาจจะทำให้หน้ามืดแล้วก็เป็นลมได้เลยค่ะ ข้อที่สามนะคะ งดอาหารเค็มหรือหลีกเลี่ยงอาหารเค็มนะคะ โดยเฉพาะในคนที่คุณหมอวินิจฉัยว่ามีอาการวิงเวียนจากโรคน้ำในหูไม่เท่ากันนะคะ เนื่องจากว่าอาหารเค็มจะไปกระตุ้นทำให้ร่างกายนั้นดูดน้ำกลับเข้ามากขึ้น น้ำในหูชั้นในก็จะเกิดการคั่งมากขึ้น แล้วก็กระตุ้นทำให้เกิดอาการวิงเวียนได้มากขึ้นค่ะ ข้อที่สี่ หลีกเลี่ยงการอยู่ในที่เสียงดังๆ หรือว่ามีการกระทบกระเทือนกับหู มากๆนะคะ เนื่องจากว่าศูนย์การควบคุมการทรงตัวนั้นอยู่ที่หูค่ะ ถ้าได้รับสิ่งกระทบกระเทือนกับหูมากๆ ก็อาจจะทำให้เกิดอาการวิงเวียนเพิ่มขึ้นได้ค่ะ ข้อสุดท้ายนะคะ อันนี้สำคัญกับทุกโรคเลยค่ะ ก็คือพยายามพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ อย่างน้อยๆก็ต้อง หก ชั่วโมงต่อวันค่ะ แต่แนะนำว่าถ้าในคนที่มีอาการวิงเวียนบ่อยๆ ลองเพิ่มการนอนพักผ่อนให้มากขึ้นนะคะ อาจจะเป็นสัก เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลยก็ดีค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ ห้า ข้อในการที่จะช่วยป้องกันแล้วก็ทำให้อาการวิงเวียนนั้นดีขึ้น แล้วก็ไม่กลับมาเป็นบ่อยๆค่ะ ลองเอาไปใช้กันดูนะคะ ใครได้ผลยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกไว้ด้วยค่ะ และถ้าต้องการให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ บอกได้ใต้คลิปเลยค่ะ ก่อนจะจบคลิปไปในวันนี้ ท่านใดที่ยังไม่กด Subscribe และกดกระดิ่ง ช่วยกดเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ และท่านสามารถที่จะรับชมคอนเทนต์อื่นๆ จากเพจ Facebook ของเราค่ะ บัณฑิตกายภาพบำบัดและจัดกระดูก ช่วยกดไลค์และกด See First ให้ด้วยค่ะ สำหรับท่านใดที่ต้องการรักษาโดยวิธีกายภาพบำบัด สามารถมารักษาได้ที่คลินิกของเราที่จังหวัดอุบลนะคะ มี สอง สาขาคือสาขาวารินชำราบ และสาขาพิบูลมังสาหารค่ะ สามารถโทรนัดหมายล่วงหน้าได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ห้า สาม หก เก้า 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 เจ็ด เจ็ด ค่ะ และท่านใดที่ต้องการปรึกษาปัญหาสุขภาพเบื้องต้น สามารถไลน์มาได้ที่ ไลน์ แอท บัณฑิตคลินิกค่ะ แอท บัณฑิตคลินิกที่ขึ้นไว้ข้างล่างนี้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอลาแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ